ก็เพื่อเป็นการเหมือนกับว่าเป็นการต้อนรับไอตัวกิจกรรม Rambo เนาะ ตัว ในช่วงสุดสัปดาห์นี้เขาก็จะมีกิจกรรมให้นะครับผมก็กิจกรรมก็จะเริ่มแต่วันที่ 17 มกราคมเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป แล้วก็ถึงจะไปมีไปถึงวันที่ 20 มกราคมเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปถึงเวลา 16 นาฬิกาไม่ใช่เป็นต้นไป ถึงจบแค่นั้น อันดับแรกครับผมเป็นเรื่องภารกิจครับ ภารกิจก็จะเป็นภารกิจ มีเป็น 5 ภารกิจที่จะต้องทำต่อเนื่องกันถึงจะปลดภารกิจถัดๆไปได้ถูกไหมครับ ก็จะเป็นภารกิจชุดเหมือนกันเนาะ สำหรับภารกิจชุดที่มีก็จะเป็นการแจกของเล็กๆน้อยๆตามนี้ครับผม แต่เมื่อ คุณเก็บครบ แป๊บหนึ่งนะ ถ้าเก็บครบเนี่ย มันจะได้ตัว ลายพวกนี้นะ แต่เขาก็ยังไม่บอกนะว่าเขาจะมีไอเนี้ยจะเอาไปทำอะไรเพิ่มได้ไหมแต่มันเหมือนเป็นการเก็บ เพราะว่าอ่ะพอเปิดดูนะ First Blood ถูกไหมครับ ที่เขาตั้งชื่อล้อหนังเนี่ย ก็ นี่ตามนี้เลย ไม่ใช่ มันไม่ใช่ตามล้อชื่อหนังด้วย แล้วก็ล้อเหตุการณ์ในเรื่องด้วย อันนี้น่าจะเป็นของภาคแรกFirst Blood Rambo First Blood อะ แล้วก็ นี่ของดูเป็นของเล็กน้อยแต่ภารกิจก็ง่ายครับผมว่า ออกเป็นภารกิจ อันนี้สะสม damage อันนี้ก็สะสม damage เหมือนกันนะครับผมสะสม damage เหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะต้องเป็นพันแล้วก็เก็บใหม่เป็น 9,000 เก็บใหม่เป็น 12,000 เก็บใหม่เป็น 20,000 เก็บใหม่เป็น 33,000 ประมาณนี้ก็คือจริงๆแล้ว วิธีทำง่ายๆเลยครับ ก็คือว่าไม่ต้องกดเข้าร่วมในทางนั้น มันแค่ว่าคุณเล่นไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะได้ของตามนี้แล้ว นะครับ ก็ขอทำความเสียหายให้ได้บ้าง ในช่วงสุดสัปดาห์นะครับผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดเล่นก็เล่นแต่วันศุกร์หรืออะไรอย่างนี้เลยแป๊บเดียวครับเสร็จ จำกัดเฉพาะรถ tier 10ถึง tier 10ครับผม ก็จะเป็นรถที่ใช้ในเขาเรียกว่าใช้ใน Battle Pass ได้เนาะ ดังนั้น tier 4ก็เล่นได้นะครับตอนนี้เล่นได้แล้วนะ Battle Pass tier 4เป็นต้นไป นะครับเป็นการลบแบบสุ่มเท่านั้นนะ ถ้าเกิดเป็น บางคนอาจจะเข้าใจผิดไปเล่นโหมดไอโหมด Onslaught แล้วก็อาจจะพบว่ามันไม่เก็บให้งั้นถูกแล้วนะครับก็เฉพาะการลบแบบสุ่ม ดังนั้นระวังใครที่จะเก็บ Onslaught ก็เก็บ Onslaught ใครที่จะเก็บภารกิจนี้ก่อนก็มาเก็บในการลบแบบสุ่มนะครับ ทีนี้ก็ เบื้องภารกิจจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้องอธิบายเยอะเนาะเพราะว่ามันเป็นการแจกของแจกลายหรืออะไรพวกนี้ ทำดีกว่าไม่ทำแต่ของอันเนี้ย WT Brand Stamp เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าสแตมป์ที่5ดวงที่5เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรต่อหรือเปล่า บางทีมันจะมีภารกิจต่อก็ได้อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าเขาให้เงื่อนไขมาว่า เนี่ยมันจะปลดไปเรื่อยๆตามเนี่ยแต่ผมไม่แน่ใจว่าดวงที่5มันเอาไว้ทำอะไรเพราะปกติมันเนี่ยมันมี5ดวงอาจจะเป็นแค่ตัวการนับกิจกรรม เพื่อให้ระบบทราบว่าคุณทำภารกิจครบแล้วก็ได้ อาจจะแค่นั้นเฉยๆก็ได้ครับผมไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแค่ว่า เขาอาจจะเผื่อแบบเพื่อเป็นการนับสถิติหรืออะไรเงี้ยเพื่อประโยชน์ตามสถิติแต่ว่าพอมีแจกของอะไรเขาต้องแจ้งให้ละเอียด ดังนั้นอย่าเพิ่งคิดมากเนาะแต่ว่าผมก็เผื่อใจไว้ด้วยว่า ถ้ายังไงผมแนะนำให้คุณทำเก็บไว้ดีกว่า เผื่ออาทิตย์หน้าเกิดเขามาบอกว่า มีภารกิจพิเศษให้สำหรับคนที่ทำ ภารกิจของสัปดาห์ที่แล้วมันก็ เดี๋ยวเราจะผิดใจกันหรือเปล่า <laughs> ประมาณว่าแบบทำไมถึงไม่บอกครับหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับผมมันเริ่มแต่เมื่อวานหรือเปล่า วันที่16 15 16หรือเปล่า16 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็เนี่ยมันอาจจะไปจบที่ สุดสัปดาห์อีกสุดสัปดาห์หนึ่งดังนั้น มันก็เป็นความมีความเป็นไปได้อยู่ว่าเขาจะเอาสแตมป์นี้ไปใช้ต่อหรืออาจจะแค่เป็นการนับ แต้มกิจกรรมเฉยว่าเอ้ยมีคนทำได้ครบ มีคนทำแบบเยอะไหมสนใจทำเยอะไหมหรือทำสำเร็จเยอะไหมเพื่อจะได้เอาไปใช้กับในสัปดาห์ถัดไปว่าเป็นเรื่องแค่ข้อมูลเฉยๆ ทีนี้ครับผมสิ่งที่น่าสนใจจริงๆแล้วก็ ควรเน้นย้ำจริงๆก็คือ <coughs> Twitch Drop ครับผม Twitch Drop กลับมาแล้วนะครับผมก็ ดูครบ2ชั่วโมงก็ได้ของตามนี้แล้วเมื่อดูครบ4ชั่วโมงก็ได้ของตามนี้เป็นของเล็กๆน้อยๆแต่ผมมองว่ามันก็ได้ไลน์ฟรีแล้วก็ได้ของฟรีนะครับผมก็แค่เปิด Twitch Stream ทิ้งไว้นะครับผมเดี๋ยวผมก็อาจจะมีการ stream เช่นกันช่วงสุดสัปดาห์นี้นั่นเอง ก็ drop ก็จะมีตั้งแต่วันที่17มกราคมนะครับผม เวลา 23 นาฬิกาเป็นต้นไปจนไปถึงวันที่ 20 มกราคมเวลา 23 นาฬิกานะครับผม ของที่ได้ก็ตามนี้ลายก็จะเป็นลายตามนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้เชื่อมบัญชีหรือเชื่อมมันต้องมีการเชื่อมบัญชี Twitch กับบัญชี Wargaming ก่อนแล้วก็ณตอนนี้ ใครที่เชื่อมบัญชีภูมิภาคไว้นะครับก็จะต้องถ้าอยากจะได้ของเข้าเซิร์ฟเวอร์เอเชียจะต้องเข้าเล่นเซิร์ฟเวอร์เอเชียก่อนที่จะกดรับ จากหน้า Twitch Inventory นะครับ ตามนี้เนาะ ที่เราจะเตือนกันเพราะว่าเดี๋ยวเข้าใจผิดแล้วก็เดี๋ยวไปเล่นบางคนไปเล่นเข้าค่าไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ NA EU เป็นประจำของจะเข้าเซิร์ฟเวอร์นั้นนะครับ ต้องระวังเนาะ โอเคประมาณนี้ครับผมใครมี ปัญหาหรือว่าต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นพวกนี้ก็ถามมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะพยายามตอบในคอมเมนต์เนาะสวัสดีครับ